ครับกลับมาช่วง 2 รายการบอกเล่า 90 กับสมาคมผู้สื่อข่าวและสื่อมวลชนเพื่อสังคมประเทศไทย ที่ช่วงแรกเราได้โชว์ได้โปรยในช่วงที่ 2 เกี่ยวกับเรื่องการร้องเรียนนะครับ ซึ่งทางสมาคมของเราได้รับการร้องเรียนนะครับจากนายหงนะครับปานภักดีอายุ 71 ปี และนางค้อนปานภักดีอายุ 70 ปีนะครับมาร้องเกี่ยวกับเรื่องของที่ดินนะครับ ซึ่งอันนี้ในหน้ากล้องเห็นไหมฮะที่ซูมอยู่นะครับ
ครับ
เชิญครับนายกครับเพิ่มเติมรายละเอียด
เรื่องนี้สืบเนื่องมาตั้งแต่ เรารับเรื่องร้องเรียนมาตั้งแต่วันที่ 13 มิถุนายน 2564 นะฮะ
ครับขึ้นที่ภาพขึ้นหน้าจอไป
ครับที่เราเคยเล่าไปแล้วเรื่องนี้ว่ากรณีถูกไล่ที่ด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการเนี่ยที่ตำบลช่อปากาอำเภอชำนิจังหวัดบุรีรัมย์นะตอนนี้ก็ต้องยอมรับส่วนหนึ่งสมาคมเราเข้าไปช่วยเหลือได้ช้าเพราะเนื่องจากสถานการณ์โควิดคือเดินทางอะไรก็ไม่ได้เข้าพื้นที่ก็ลำบากนะอาจารย์โรจน์ผลสุดท้ายคดีมันก็เดินทางมาถึงที่สุดแล้วก็ขอแสดงความเสียใจด้วยฮะว่าทางนายหงปันภักดีกับยายค้อนนะได้โดนไล่ออกจากที่เรียบร้อยแล้วครับ
นะครับ ครับ ครับก็ขออนุญาตนำเสนอรายละเอียดดังต่อไปนี้นะครับ จากกรณีที่ได้เกริ่นโปรยข่าวไปเรียบร้อยแล้วถูกไหมฮะ
ครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยองค์กรบริหารส่วนตำบลช่อปากานะครับ ฟ้องขับไล่นะครับออกจากที่อยู่อาศัยจำนวน 12 ไร่ในข้อหาบุกรุกเข้าไปครอบครองการทำประโยชน์ในที่ดินสาธารณประโยชน์ตามเอกสารหนังสือสำหรับหลวงนสล.ออกเมื่อวันที่
ครับ
16 มกราคม 2540 จำนวน 47 ไร่ 2 งานนะครับออกโดยนายวิรุธทิพากรอดีตรองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์รักษาการแทนผู้ว่านะครับจากมูลฟ้องศาลได้ตัดสินพิพากษานะครับให้ทั้งสองย้ายออกจากพื้นที่ดังกล่าวภายในวันที่ 24 พฤศจิกายน 2564 ที่จะถึงนี้ทันทีนะครับโดยไม่มีการผ่อนปลนจำเลยจึงต้องยอมรับตามคำตัดสินของศาลโดยปริยายทั้งนี้เนื่องจากผู้เดือดร้อนไม่มีความรู้เรื่องกฎหมายอันนี้เรื่องสำคัญเลยนะ
ครับ
จึงจ้างทนายความว่าความให้ความหวังต่อชนะว่าจะต้องชนะคดีแต่หลังจากศาลได้พิพากษาให้จำเลยมีความผิดข้อหาบุกรุกที่สาธารณะทางจำเลยก็คือคุณตาหงและคุณยายค้อนปานภักดีนะครับก็ไม่มีโอกาสที่จะได้ยื่นอุทธรณ์คดีต่อศาลเพื่อขอพิสูจน์ในที่ดินทราบจากทางผู้เดือดร้อนว่าทางทนายความไม่ได้แนะนำหรือแจ้งให้ทราบนะครับแต่การประการใดหรือเหตุอันใดที่จะเรียกร้องสิทธิ์ได้ทำให้ขาดโอกาสที่จะยื่นร้องขอพิสูจน์จากศาลว่าได้ครอบครองที่ดินมรดกมาจากนางพุ่มมณีรัตน์ซึ่งเสียชีวิตราวเมื่อปีพ.ศ. 2535 ซึ่งเป็นบรรดาของนายค้อนโดยนางพุ่มได้แจ้งการครอบครองที่ดินไว้เมื่อพ.ศ. 2494 มีเอกสารแบบการครอบครองที่ดินของกรมที่ดินเลขที่ 165 พนักงานเจ้าที่ผู้รับเมื่อ 29 พฤษภาคม 2498 จำนวน 2 ไร่หลังจากนางพุ่มมณีรัตน์ผู้เป็นแม่ของคุณยายค้อนได้เสียชีวิตลงเมื่อราวพ.ศ.
2535 ตรงนี้เนี่ยท่านนายกมีความเห็นยังไงครับ
อย่างนี้ฮะ
พออ่านดูแล้วผมก็
ผม
มันลื้อขึ้นมาไต่สวนใหม่ได้ไหมครับท่าน
ยากครับเพราะมันต่อสู้กับรัฐนะค่อนข้างยากผมก็เลยให้ผู้สื่อข่าวให้ สมาคมผู้สื่อข่าวสาขาจังหวัดสุรินทร์ลงไปในพื้นที่นี้ฮะ
ครับ
ไปตรวจสอบดูข้อเท็จจริงไปหาวิธีที่จะช่วยเหลือเขายังไงซึ่ง
แต่เขามีที่ทำกินมานานแล้วนะ2494นะท่านนายก
ครับมัน2494นะเป็นก่อนผมเกิดอีกนะฮะ
แน่นอนครับท่าน
ครับเขาก็ครอบครองดินมายาวนานแต่ไฉนปัญหาของที่สาธารณะมาครอบที่ชาวบ้านเนี่ยเป็นปัญหาค่อนข้างเยอะนะฮะ
มันต้องมาดูอีกมันก็พูดยากจริงเรื่องนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อนแต่พอให้มีการขับไล่ปัญหาที่ตามอีกท่านนายก
ฮะ
ก็คือท่านสองตายายไม่มีเงิน
ครับ
ถูกไหม
ใช่ฮะ
ก็ต้องไปทำอะไรเห็นมีทางสมาคมเราได้ดำเนินการที่จะขอความร่วมมือใช่ไหมท่าน
ครับคนที่ฟ้องขับไล่คือองค์การบริหารส่วนตำบลช่อปากาแล้วก็ส่งผู้สื่อข่าวเข้าไปหา
ไปคุย
นายก ไม่เจอฮะไม่พบนายก ทางผู้สื่อข่าวก็เลยไปที่ จังหวัดนะไปพบ ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์รักษาการแทนผู้ว่าราชการบุรีรัมย์และปฏิบัติราชการแทนอธิบดีกรมที่ดินซึ่งจากมูลฟ้องคดีศาลได้ตัดสินพิพากษาให้ย้ายออกจากพื้นที่ดังกล่าวภายในวันที่ 24 พฤศจิกายนทันทีโดยไม่มีการผ่อนผันตากับยายไม่มีทางขัดศาลขัดติดคุกนะจึงต้องยอมรับตามคำตัดสินโดยปริยาทั้งนี้เนื่องจากผู้เดือดร้อนมีความรู้หมายที่ว่านะฮะทำให้ขาดโอกาสการยื่นอุทธรณ์เพราะขาดโอกาสยื่นอุทธรณ์มันจบในจานโลดแต่ถ้ายื่นอุทธรณ์ไว้เนี่ยมันยังไปแพ้อุทธรณ์ยังสู้ฎีกาได้แต่ที่
มันอยู่ที่ทนายด้วยไหมที่จริงศาลมันต้องยื่นอุทธรณ์ภายใน1 เดือน
ถูก เรื่องทนายเป็นเรื่องสำคัญว่าทนายทำไมไม่แจ้งสิทธิ์หรือ
อันนี้เป็นคดีเสียเงินหรือว่าคดีฟรีเราก็ไม่รู้อีกอะท่าน
ทนายทำไม ผมก็ไม่แน่ใจปกติ
แต่ผมคิดว่าคงน่าจะเป็น
ก็เสียตังค์นะ
การช่วยเหลือหรือเปล่าหรือว่าถ้าจริงๆถ้ามีเรื่องของ
ครับ
การจ้างทำคดียังไงทางทนายก็น่าที่จะชี้แจงหรือบอกเหตุผลว่าคุณตาคุณยายอุทธรณ์ต่อไหม
ตากยายแกก็มีมุมานะจะไปสร้างกระท่อมมันมีภาพขึ้นกระท่อมอยู่ เนี่ยหลังนี้จะไปสร้างกระท่อมอยู่เขาก็ไม่ให้อยู่อีกรื้ออีกฮะทีนี้
แล้วตอนนี้ตายายอยู่ที่ไหนท่านนายกทางสมาคมเราที่รับเรื่องอยู่
ก็ตอนนี้ก็ ไม่รู้ยังไม่มีหน่วยงานใดๆที่ว่าจัดหาหรือที่อยู่เลยจึงต้องรอถึงวันที่สุดท้ายคือวันที่18นะว่าจะทำไง
ครับ
ทางสมาคมผู้สื่อข่าวก็พยายามเข้าไปขอคำปรึกษาจากทางผู้ว่าจังหวัดบุรีรัมย์นะฮะแต่ท่านรักษาการท่านก็ไม่พบไม่สะดวกโยนให้ไปศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดศูนย์ดำรงธรรมก็บอกว่าศาลตัดสินแล้วทำอะไรไม่ได้ เราจะทำไง
อันนี้
เจ้าหน้าที่นำเสนอเจ้าหน้าที่เสนอให้ไปอาศัยที่วัดก่อน
โอเคครับล่าสุดเนี่ยนะครับก็บุตรชายของตายายนะครับก็คือนายพานุวัฒน์ปานภักดีอายุ40ปี
<laughs> เดี๋ยว
ได้ทำหนังสือถึงผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 26 นะครับเพื่อขอความอนุเคราะห์ในเรื่องของกำลังพลนะครับซึ่งรายละเอียดโดยสรุปก็คือนายพานุวัฒน์ปานภักดีอายุ 40 ปีบุตรชายนะครับอาชีพทำนานะครับอยู่ที่บ้านเลขที่ 72 นะครับก็ทำเรื่องเข้าไปนะครับว่าข้าพเจ้ามีขอความอนุเคราะห์กำลังพลฝ่ายทหารหรือถอนบ้านนะครับให้กับบิดามารดาของข้าพเจ้าเนื่องจากบิดามารดาของข้าพเจ้ามีคำพิพากษาให้รื้อถอนสิ่งปลูกสร้างออกจากพื้นที่อย่างที่เราได้กล่าวไปแล้วถูกไหม
ครับ
ตามคำพิพากษาของศาลจังหวัดนางรองโดยศาลมีคำสั่งให้รื้อถอนนะครับก่อนนะครับอย่างที่เราพูดได้กล่าวไปวันนี้ใกล้ถึงกำหนดนะครับทางบุตรชายก็เลยทำเรื่องขอให้ความอนุเคราะห์ในเรื่องของกำลังพลมายังผู้บัญชาการทหารมทบที่ 26 เพื่อส่งกำลังนะครับมาช่วยในการรื้อถอนในครั้งนี้ก็หวังว่านะครับคงจะเป็นไปด้วยดีนะท่านนายก
ครับ ครับ
นะครับ
ก็ผมยังไม่ได้ประสานงานให้นะไม่รู้เขาส่งไปหรือยังแต่ผมขอให้ทำเป็นไป
ผมคิดว่าใบนี้น่าจะส่งแล้วกล้องซูมพอได้ไหมฮะอันนี้นิดหนึ่งนะครับ อันนี้เราก็ได้ถ่ายที่ทางเจ้าของและก็บุตรชายส่งมาให้ทางสมาคม
ครับ
นะครับก็คงเดี๋ยวยังไงทางสมาคมก็อาจจะต้องมีการตามเรื่องอีกทีหนึ่ง
ครับก็ขอขอบคุณทีมข่าว สมาคมผู้สื่อข่าวและสื่อมวลชนเพื่อสังคมประเทศไทยสาขาจังหวัดสุรินทร์นะโดยมีท่านบุญสวนโชคชาตรีเป็นรองนายกสมาคมนะฮะคุณพจน์จันเสนาเป็นผู้อำนวยการนะฮะ คุณอัครพลรสดีเป็นรองผู้อำนวยการคุณอัจฉริยะสุรารีเป็นรองผู้อำนวยการนะครับแล้วก็มีคุณสุชาติกุดคำกรรมการนายวิโรจน์พวกนี้เป็นสมาชิกของสมาคมเราค่อนข้างเยอะฮะมีเยอะที่นั่นแล้วก็เป็นทีมงานที่เข้มแข็งที่เข้าช่วยเหลือประชาชนในคดีเรื่องต่างๆมากมายนะฮะที่เรายังไม่มาเรียบเรียงเป็นข่าวแต่เขาก็เป็นทุกคนก็เป็นผู้สื่อข่าวในพื้นที่นะครับแต่ว่าสังกัดสมาคมเรา
ครับ ครับ ครับ
เขาก็มีหัวหนังสือพิมพ์เขาอยู่แต่ละหลายฉบับอยู่ฮะ
ครับ ครับ
ซึ่งตอนนี้ ก็ถือว่าเป็นทีมงานที่เข้มแข็งที่เริ่มเข้าไปต่อกร
ครับ
ในเรื่องที่ชาวบ้านไม่รับความเป็นธรรมหรือเรื่องที่ ชาวบ้านโดนรังแกหรือเรื่องที่ไม่รับความเป็นธรรมต่างๆนะมีมากมายหลายเรื่องซึ่งถือว่าเป็นแบบอย่างที่ดีของสาขาสมาคม
ครับ
เราฮะ
ก็ขออนุญาตเพิ่มเติมต่อจากท่านนายกนะครับก็อย่างที่แจ้งว่าสมาคมผู้สื่อข่าวสื่อมวลชนของเราเนี่ยนะครับมี สมาชิกที่เป็นสื่อมวลชนทุกสาขาอาชีพ
ครับ
และในตัวสมาชิกเองก็มีทำหนังสือพิมพ์ในท้องถิ่นอยู่แล้ว
ครับส่วนมากครับ
นะครับแล้วก็มีหนังสือพิมพ์ออนไลน์นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ทุกเรื่องที่เข้ามาทางสมาคมผู้สื่อข่าวและสื่อมวลชนของเราเนี่ยเราก็จะแทงเรื่องนะครับไปให้ดูว่าถ้าเรามีศูนย์ข่าวที่นั่นเราก็จะให้ศูนย์ข่าวที่นั่นดำเนินการเป็นเข้าไปตรวจสอบแล้วก็เป็นกระบอกเสียง
ครับ ความ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เราต้องบอกก่อนเลยถูกไหมท่านนายกศูนย์ข่าวที่เราตั้งในแต่ละจังหวัดต้องได้รับการอนุญาตจากสมาคมเราก่อน
ครับ ถูกครับต้องจดทะเบียนแจ้งถูกต้องตามกฎหมายฮะแล้ว
เพราะฉะนั้น ถูกไหมครับเพราะเนื่องจากว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน
ครับเพราะว่าการนำเสนอข่าวเนี่ยหนังสือพิมพ์เนี่ยก็นำเสนอได้ฮะแต่การรับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์แล้วติดตามประสานงานติดตามแก้ไขให้ได้สมาคมเราได้รับการจดอนุมัติข้อบังคับข้อนี้คือรับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์
เชิญครับ ซึ่งทำได้ถูกต้องตามกฎหมายเลย
ครับ
นะครับ
สมาคมก็เปรียบเสมือนเป็นเจ้าหน้าที่
พูดง่ายๆเราเป็นไอ้นี่สับปะรดให้เลยแหละ
หนึ่ง ครับถ้ามาร้องเราแล้วเราไม่ปฏิบัติตามเราอาจจะโดน157ได้เหมือนกัน <laughs> ฉะนั้นก็
<laughs> คืออย่างเงี้ย
เขาเจ็บเรื่องเราสาขา
ท่านนายก คือไม่ใช่เราไม่ปฏิบัติตามเราปฏิบัติตามที่เราทำได้ตามในระดับหนึ่ง
ครับแต่ว่าไม่ว่าเป็นเรื่องเล็กเรื่องน้อยก็ขอบอกแจ้งมาถึงสมาคมสาขาทุกสาขานะว่า เมื่อเขามาร้องแล้วจะเจ็บเรื่องใส่ลิ้นชักไม่ได้ครับ
อ๋อไม่ฮะคือเราก็ดำเนินการไป
ครับก็ดำเนินไปตามกรอบและอำนาจที่เรามีแล้วก็ต่อสู้ให้เขาถ้าเราเช็คดูแล้วเราตรวจสอบดูแล้วว่าสิ่งที่เขาร้องเรียนเป็นเรื่องจริงที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมจริงก็ต้องมีการตรวจสอบก็ค่อนข้างพอสมควรนะครับไม่ว่าไม่ใช่ก็ขอ
นะครับ
แจ้งไปถึงผู้ร้องเรียนร้องทุกข์เหมือนกันว่ามาร้องปุ๊บปั๊บเราจะได้การตอบสนองทันทีทันใดก็ไม่ได้นะต้องใช้เวลานิดหนึ่งตรวจสอบครับ
ก็คงต้องมีเวลาในการตรวจสอบแล้วในการทำงานย้อนกลับมาดูที่เราแล้วป่วยเรื่องของท่านตายายนะจริงๆแล้วก็อย่างที่บอกว่าไอ้เรื่องของการลุกที่ในป่าสงวนหรือการลุกที่ในพื้นที่ของรัฐเนี่ยบางครั้งเราก็ต้องบอกว่ามันไม่ใช่ว่ามีเคสนี้เคสเดียวนะมีหลายเคสนะ
มีอาจารย์โรจน์
เพราะว่าตั้งแต่ต้องยอมรับว่าตั้งแต่คสช.มีปฏิวัติมาหลายพื้นที่ที่เข้าไปทำกินตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษถูกไหม
ครับมัน
แล้วถูกดำเนินการในลักษณะแบบนี้เยอะพอสมควร
คือ
นะครับ
พอมีพรบป่าสงวนออกมาหรือว่าอะไรออกมาเนี่ยมาทับที่ชาวบ้านที่เขาทำกินมาเป็นร้อยปี
คือ มันปัญหาอย่างนี้ด้วยท่านนายกท่านผู้ชมทางบ้านคือในเรื่องของเอาว่าเวลาทุกวันนี้กรมที่ดิน
ครับ
ก็ถืออีกโฉนดหนึ่งในเรื่องของแผนที่ในการดูถูกไหม
ครับกรมที่ดินฉบับหนึ่งแล้วก็มันจะมีอะไรกรมทรัพยากรแล้วก็
กรมทรัพยากร ก็ที่ดูแลทั้งหมดเนี่ย
กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมใช่ไหมที่ดูแลพวก
เอามารวมกันเนี่ย
อุทยาน
มันคนละแผนที่อะ <laughs> แล้วยังมีภาพถ่ายจากดาวเทียมถูกไหมแล้วยังมีภาพจริงอีกมันหลายอย่างที่มันซับซ้อนกันอยู่มันก็เลยตกว่าอะไรล่ะที่มันคือโฉนดกลางอ่ะท่านนายก
ใช่ ครับผมว่าเรื่องนี้เรื่องของตายายผมว่าเป็นเสี้ยวหนึ่งในคนที่เดือดร้อนผมว่าเรื่องนี้มันมีคนเป็นพันเป็นหมื่นแต่มันยังไม่เป็นข่าวแต่บางคนก็อยู่แบบไม่รู้จะโดนเมื่อไหร่ผมก็มีพูดเข้ามาถึงเยอะนะฮะมันปัญหาคือพอคนรวยเป็นลูกที่คนรวยกลับไปพวกผู้มีอิทธิพลทั้งหลายแหละเอามีอยู่ไม่กี่ตระกูลในประเทศไทยเนี่ยผมก็เห็นเป็นป่าสงวนแบบนี้เหมือนกันแต่ทีชาวบ้านทำกินปุ๊บกลับโดนไล่ออกแต่คนพวกนี้กลับเข้าไปครอบครองได้
เป็นหมื่นเยอะ ก็เราก็ไม่อยากให้พูดว่าไอ้เรื่องกฎหมายมันสองมาตรฐานหรือเปล่าแต่ทีนี้ถ้าบอกตรง กฎหมายก็บอกก็ว่าตามเนื้อผ้า ถูกไหม
ครับเนื้อผ้าคน
ตามเนื้อผ้าแต่ทีนี้ว่าเอ้าก็คุณไม่ร้องมานี่แต่อย่าลืมนะครับต้องฝากไปถึงหน่วยงานของรัฐว่าคนจนก็คือคนจน
อาจารย์โรจน์
การที่จะไปร้องอะไรก็ตามมันต้องใช้เงินต้องใช้ทนาย
ถูก ขบวนการกฎหมายก็ต้องใช้เงินอาจารย์โรจน์จำเรื่องเก่าที่ไหมที่มาร้องสมาคมเราเมื่อ2
ถูกไหม
ปีที่แล้วอะ
อ่า
กรณีตายายที่อุบลราชธานีที่มาร้องจนผมก็นำเสนอไปจนก็ได้รับการแก้ไขอันนั้นก็
อ่า
น่าเกลียดไหมไปซื้อที่มาจากธกส.แท้ๆนะ
อืม
อยู่ๆวันดีเป็นโฉนดนะไปถ่ายมาจากกสซื้อมาจากธนาคารธกสเสร็จแล้วก็ทำกินมาอยู่17 ปีอยู่ๆมีที่สปกมาครอบเฉยเลยโดยในทุน
ก็ผมบอก เรื่องอย่างเงี้ยคือทำคนมีอำนาจหน้าที่ทำได้
ใช่
คนไม่มีอำนาจทำไม่ได้ถูกไหม
ผมว่ายิ่งยุคเศรษฐกิจแบบนี้ประชาชนยิ่งอดอยากปากแห้งไม่มีเงินอยู่แล้วพอใครเกิดคดีคือไม่มีเงินสู้คดีไม่มีเงินจ้างทนายความจ้างไม่ถึงทนายความก็บอกให้ตังค์ผมแค่นี้ผมก็ไปแค่นี้แหละปัญหานี้ยิ่งจะเกิดขึ้นเยอะในประเทศไทย
คือขออนุญาตเสริมต่อนายกเลยนะเรื่องของทนายเนี่ยเวลาเราไปฟ้องปุ๊บทนายยังไงเนี่ยเราจ้างทนายเก็บตังค์เลยนะ
ครับ
ถูกไหมไม่มีแล้วครับ 5,000 200 3,000 เป็นหมื่นเป็นแสน
<laughs> ครับ
นะครับพอปุ๊บเนี่ยลืมคิดไปว่าพอคุณแต่งตั้งทนายขึ้นศาลไปส่วนใหญ่แล้วจะเข้าสู่กระบวนการไกล่เกลี่ยก่อนนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นผมเองขออนุญาตพูดกับทางผู้ชมทางบ้านเลยว่าอันดับแรกเลยผมว่าอย่าเพิ่งไปแต่งตั้งทนายเลย
ครับ
ถูกไหมเราดำเนินการในเท่าที่ทำได้ก่อน
หาวิธีที่หาวิธีปรึกษาคนนู้นคนนี้ก่อน
ถูกไหม เพราะยังไงศาลเองปุ๊บยังไงศาลก็ต้องบอกว่าลองไกล่เกลี่ยกันก่อนดีไหม
ครับ
คุยกันก่อนดีไหมถ้ามันไม่ได้จริงเราค่อยมาพึ่งทนายท่านเห็นด้วยไหมท่านนายก
ก็เห็นด้วยฮะ
ถูกไหมไม่งั้นแล้วทนายกินฟรีนะ
ศูนย์ดำรงธรรมก็มีเราเข้าไปคุยดูก่อนแล้วมีอีกเรื่องหนึ่งอาจารย์โรจน์เดี๋ยวอ่านเวลาจะเลทไปนิดไม่เป็นไรนะคือผมว่าหลังจากสิ้นปีนี้
เชิญครับ ครับ
ปัญหาที่คนที่จะได้รับความทุกข์ยากแสนเดือดร้อนสาหัสคือพวกเรื่องรถกับบ้านสองเรื่องบ้านรับรองจะโดนยึดกรณีระนาดเลยตกงานกันหมดแล้วนี่
อ๋อเราไม่มี
แล้วก็ยึดง่ายเหลือเกินกรมบังคับคดีเนี่ย
<laughs> ไม่ได้ เราไม่มีคนจนแล้ว
<laughs> ตายกันหมดรถเนี่ยไม่ต้องห่วงหรอกมันหมดก็หมดไปแต่บ้านไม่มีอยู่เนี่ยเป็นเรื่องใหญ่
<laughs> ถูกต้อง
ผมเชื่อว่าจะเกิดการบังคับคดีตามมามากมายทีนี้ผมก็อยากก็ อาจจะต้องนำเสนอนะว่าจะตั้งรับแบบนี้ไงเพราะถึงเวลาเนี่ยจะมีพวกสกปรกโสมมกลุ่มหนึ่งนะเข้ามาช้อนซื้อในราคาถูกๆบีบบังคับซื้อไล่ออกจากบ้านจริงๆถ้าคุณยึดบ้านเขาแล้วนะ
คือ
มานั่งโดนฟ้องร้องอีกเสียบ้านไปแล้วยังมาโดนฟ้องร้องอีก
จริงๆเนี่ยมันที่ท่านพูดเนี่ยมันย้อนไปถึงสมัยต้มยำกุ้งเลยนะ
ครับ
เศรษฐกิจแตกอะ
ครับ
แล้วต่างชาติเข้ามาถือหุ้นเมื่อสมัยปี ต้มพูดง่ายๆตอนนั้นเองเนี่ยบริษัทฝรั่งมาซื้อหนี้เสีย
ครับ
ถูกไหม 30%
ฮะ
แต่มาฟ้องร้องกับประชาชนเรา 100% นะ
ครับ
บางที 120% ด้วยซ้ำไป
นั่นมันก็ฟักกับพวกบริษัทใหญ่รวยบนฟูกแต่กับชาวบ้านที่มีบ้านทาวน์เฮาส์ราคาหลังละ4
นะ ถูกต้อง
5 7 8 แสนมีบ้านเดี๋ยวราคาหลังละล้าน2 ล้านนะส่งมาจนจะหมดอยู่แล้วเหลือครึ่งหนึ่ง คุณมายึดเข้าไปขายท้องตลาดขายท้องตลาดยังได้นิดเดียวยังบีบราคาอีกแล้วก็มาฟ้องส่วนต่างเขาอีก
ฟ้องกลับอีกส่วนต่างอีก
เสียบ้านไม่พอเสียเงินผ่อนมากี่ปีอันนี้อาจจะต้องฝากถึงหน่วยงานภาครัฐหาวิธีตั้งรับนะผลสุดท้ายก็จะมีการสมคบกันระหว่างอะไรกรมบังคับคดีไอ้พวกพ่อค้าเนี่ยแหละเฮงซวยเนี่ยแหละ
เรื่องนี้ไม่ใช่เพิ่งเกิดนะเกิดมานานถามว่ายังมีอยู่ไหมผมบอกเลยว่าน่าจะมีอยู่นะ
เกิดมานานนะไม่มีใครแก้ไขครับ ครับควรจะตรวจสอบกันนะอย่างกรมบังคับคดีเนี่ยเข้าใจว่าตามกฎหมายแต่ก็บางทีราคามันต่ำจนน่าเกลียดคือมีการฮั้วกันบ้านราคาเนี่ยผมเคยเจอนะบ้านราคา
ก็
6-7 ล้านบาทนะเขาก็ผ่อนราคา 6-7 ล้านบาทผ่อนมาได้ 2-3 ล้านแล้วอยู่มายึดเขา 2-3 ปีต่อมามายึดบังคับคดีขายราคาเท่าไหร่ไหมซื้อราคา3 ล้าน
ขายถูกๆขายถูกๆ
3ล้าน แล้วฟ้องส่วนต่างเขาอีก4 ล้านเสียบ้านไม่พอเสียเป็นหนี้อีก4 ล้าน แล้วไอ้พวกนี้ก็มาทำปรับปรุงนิดหน่อยผมเห็นอีกไม่กี่วันไปขายราคา7 ล้าน
ก็เป็นธุรกิจ
ใครมาร่วมมือกับใคร
ก็เป็นธุรกิจ
ใครรังแกประชาชน
ก็เป็นธุรกิจ
อันนี้ก็ต้องฝากนะว่ามันธุรกิจของใครธุรกิจการหากินบนความสาปแช่งของคนที่โดนยึดบ้านยึดรถมันก็เวรกรรมมีนะฮะคงต้องตามทันพวกนี้สักวัน
ก็กล่าวในบทสรุปที่ท่านนายกพูดนี่นะว่า
ครับ ขึ้นและขึ้น
ที่จริงเนี่ยเรื่องอย่างนี้เนี่ยมันไม่ใช่เพิ่งเกิดหรอกมันเกิดมานานแล้วท่านผู้ชมทางบ้าน
ครับ ฮะ
ผู้สื่อข่าวเราก็รู้ว่าจริงๆแล้ว
รวบรวมเรื่องมานะรวบรวมไปเรื่องบ้านเรื่องรถรวบรวมมากันที่เราว่ามาต่อสู้สักตั้งหนึ่ง
เนี่ย กรมบังคับคดีหรือ สำนักหรือ การขายทอดตลาดนะ ถามว่าคนนอกเนี่ยเข้าไปง่ายไหมเราก็ไม่อยากไปพูดถูกไหม
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้คนที่ทำย่อมรู้อยู่กับใจ
ครับ
เพราะฉะนั้นสุภาษิตก็บอกคนล้มอย่าข้าม
ใช่ครับ
ถูกไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้เหมือนกันครับว่าใจเขาใจเราเมื่อเขากำลังเดือดร้อนมาหาวิธีคนดียังมีครับในทุกหน่วยงานนะต้องยอมรับคนดียังมีแต่ไอ้ที่หากินกันอย่างเงี้ยบางทีคุณต้องมีจิตสำนึกว่าเฮ้ยเขาเกิดจากอะไรถูกไหมถ้าคุณไปยึดจาก
ครับ ครับ
ที่เขาเล่นการพนันนะผมไม่ว่านะ
ครับ
หรือจากอะไรก็ว่าไปถูกไหมในเรื่องของสิ่งกฎหมายแล้วยึดเอามาขายทอดตลาดผมไม่ว่าเลย
ครับ ครับ
แต่ถ้าคนทำหากินแล้วล้มถูกไหม
ครับ
มันไม่รู้จะไปพึ่งพาใครเรื่องนี้สิ่งที่เห็นได้ชัดก็คือทุกวันนี้คนผูกคอตายและยิงกันยกครอบครัวนี่ไม่ใช่แค่ขาสองขามีอยู่ตลอดเวลานะ
ทุกวันนะไม่เป็นข่าวก็เยอะ
อย่างกรณีเหมือนกันครับเคสหนึ่งขออนุญาตที่เอ่ยนามผู้เสียชีวิตไปแล้วสจดำ
ครับ
ถูกไหมนั่นก็ยกยิงชีวิตเสียชีวิตเลย
ครับผมก็รู้จักอยู่นะฮะเคยคุยกับแก
ถามว่ามาจากอะไรก็มาจากเรื่องของพิษเศรษฐกิจอ่ะ
ครับ
ถูกไหมฮะมันไม่มีทางออก
ตัวสจดำมันแกคงไม่ได้เอาตังค์ไปหมดแล้วต้องมีคนที่เอาตังค์ไปอีกต่อหนึ่งแล้วไม่ส่งมา
คือมันเป็นเรื่องที่ผมบอกได้เลยว่ารายละเอียดมันเยอะถูกไหมเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยถ้าใครไม่เคยไปเจอกับชีวิตจริงเนี่ยมันพูดยาก
ครับมันเยอะ ครับ
ถูกไหมอันนี้เราก็เลยพูดให้ฟังว่าไอ้เรื่องอย่างเงี้ยผมคิดว่าท่านพลเอกประยุทธ์นายกรัฐมนตรีรวมทั้งรัฐบาลที่เกี่ยวข้องหรือหน่วยงานเนี่ยในภาครัฐทั้งภาคเอกชนเนี่ยมันถึงเวลานะครับว่า ถ้าเศรษฐกิจเราเป็นอย่างนี้แล้วยังปล่อยอย่างนี้ไปเนี่ยมันหมดทุกอย่างนะ
คือมันเป็นมา2 ปีเนี่ยมันได้เวลาที่ขบวนการยึดรถยึดบ้านจะเริ่มคืบลูกหน้าหลังจากปีใหม่เป็นต้นไปผมว่าจะมีเรื่องระงมไปหมดภาครัฐคิดไว้หรือยังความเดือดร้อนของประชาชนจุดนี้หรือประชาชนที่โดนเรื่องเหล่านี้ต้องมารวมตัวกัน
สถานการณ์มันสุกงอมแล้วล่ะ
มาแล้วก็ตั้งป้อมสู้กันจะเอายังไง โดยทางสมาคมเราจะเป็นหัวหมูทะลวงฟันนำทีมให้เดี๋ยวจะตั้งคณะกรรมการชุดนี้มาดูแลเรื่องนี้โดยตรงเพื่อเข้าไปเฝ้าระวังพวกที่มาหากินกับความทุกข์ยากเดือดร้อนของประชาชนในเรื่องของบ้านกับรถนะฮะ
ครับก็ตอนสองนี้นายกเราดูเดือดฮะจัดไปฮะ <laughs> แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันตอนสุดท้ายของรายการ
ครับ
นะครับมาดูในเรื่องของการเลือกตั้งอบต.ด้วยรวมทั้งในเรื่องของ กิจกรรมต่างๆที่มีการฝากข่าวมาทางสมาคมนะครับเดี๋ยวเรามาพบช่วงสุดท้ายของรายการครับพักเบรกก่อนครับ